สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายอีสานบ้านเฮานะจ๊ะมือนี้มาพบกับน้องเออจาก Toyota ชัว จี เอ็น ดี นะคะ อีสานพาชมรถมือนี้จะมาแนะนำรถ Honda Jazz ค่ะ หนึ่งจุดห้า วี นะคะ ปี สองพันสิบหก ค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิงรถกันเลยนะคะ ว่าจะงามประทับใจขนาดใดนะคะ ไปชมกันเลยจ้า ลักกุญแจมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปเบิงข้างในกันเลยนะคะ ว่าจะงามประทับใจขนาดใดจ้า อ่าเปิดประตูเข้ามาแล้วนะจ๊ะ โว้ยพูดาพูดาพูดาเบาะหนังยางดียางงามเลยจ้า เป็น push start smart key นะคะ อันนี้ อ่ะเรามาสตาร์ทรถกันเลยนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวจิสตาร์ทรถให้เบิ่งนะจ้า นี่สตาร์ทติดชึ่งพูเด้ อ่า ใส่ละมาเปิดแอร์เบิ่งดูเย็นหรือบ่เย็นฮะ ไม่หยัง โอ้ย แอร์เย็นเนาะกระรอดรับส่วนแล้วข่อย <laughs> เป็นจังใดพี่น้องเบิ่งรถแล้วงามบ่มื้อนี้รถเฮางามงามได้อีหลีฟังราคาบาทนี้มาฟังราคาเนาะ อันนี้คือ Honda Jazz ปี สองพันสิบหก ตัว V นะคะ อันนี้ก็ราคาเต็มๆสิอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน พี่น้อง แต่ว่าผู้ใดถ้ามาซื้อในคลิปนี้ก็คือรับส่วนลดไปเลย สามหมื่น บาทจ้า สามหมื่น บาทพี่น้อง สามหมื่น บาท มาเบิ่งของแถมบานที่นี่คือฟรีดาวส่วนลด สามหมื่น แล้วก็ฟรีประกันสั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า บาทพี่น้อง ค่าโอนค่าจัดก็บ่ต้องจ่ายพี่น้อง เดี๋ยวเราจะจัดการให้เบิดเลยจ้า ทักตอนนี้จองตอนนี้นะคะพี่น้อง ก็คือรับส่วนลดไปเลย สามหมื่น บาทจาก สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน จะเหลือเพียง สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจ้า รับลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์นะคะ หรือว่าอายุหน่อย อายุงานหน่อย พ่อค้าแม่ค้า รับเงินสดหรือว่าจะเป็นก่อสร้างรับเหมาอีหยังกะโทรเข้ามาปรึกษาได้นะจ๊ะ เอาละมือนี่กับพ่อหอมปากหอมคอเนาะ ก็จะมาฝากเพจนะคะ รถยนต์ใช้แล้วคุณภาพดีชัวร์ของน้องเออด้วยนะคะ และก็ Facebook คือนฤมลมงคลนะคะ ติดต่อเบอร์นี้เลย ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เก้า น้องเออค่ะ โทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ถ้าคนข้างข้างคุณไม่ตีหัวก่อนจ้า รับมือนี่กะขอลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ อีสานพาชมรถมือนี้ม่วนบ่คะมักบ่คะถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กันหลายๆนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องเอิญเลยค่ะนู่นน่ะดีๆผู้นี้นะคะ อี พี หน้านะคะเดี๋ยวสิพาน้องเซลคนงามคนใหม่นะคะ มาแนะนำตัวแล้วก็พามาแนะนำรถงามๆด้านหลังให้เบิ่งกันนะคะ โอ้มือนี้สนุกสนานไปนำกันนะคะเลยเอ่อได้โปรโมชั่นถูกใจโดนใจทุกคนเลยนะคะ มือนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ มือหน้าพ้อกันใหม่สำหรับอีสานพาชมรถนะคะ สวัสดีจ้า วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ